แล้วก็ล่าสุด เสียงกังวานแว่วฟังแล้วขนลุก
สุดยอด
เป็นกันตรึมจริงๆต้องเรียกคุณพี่น้ำผึ้งเนาะพอเห็นหน้าแล้วท่านก็อยาก
ค่ะ ค่ะ
ได้ให้กับชุมชนให้กับครอบครัว รวมถึง ได้แลกเปลี่ยนเรียนนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อสักครู่ท่านก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่งทางคณะผู้จัดทำเครือข่าย
ទៅមកពីណាសួរសពណសាច់ក្តីអូរាអើយអ្នកមានហេតុអ្វីទៅសួរច្នេងណាណទៅឆ្ងាយបងឃ្លាតណទៅឆ្ងាយអូគៀ ผนึกเรียงร้อยดวงจิต วัฒนธรรมการแสดงน้ำยัวเจีย น้ำแผ่นดินอีสานใต้ โมจุยอ้อยกำลังใจ ไทย เรียงร้อยออกมาเป็นภาษาอีสานใต้เรียง
ยามสู ฝูงข้าทั้งหลาย
นำแบบ ทีนี้ผู้แทนของ เสม็ดสแกซำสแกโพรงไปหา
ใหญ่ เสียงปรบมือให้กำเลย
โลกเพราะวันนี้เรามีการไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดอยู่ในหลายแพลตฟอร์มต้องกลับมาที่จะนำเข้าสู่การเป็นมรดกโลกได้อย่างมีเสน่ห์
เช่นเดียวกับคำว่าเราจะบอกว่าไทย boxing ไทย boxing ทุกวันนี้มวยไทยรู้ทั้งโลก
มวยไทย เหมือน เพิ่มความไปเรื่อยๆนะคะก็บอกว่าบุรีรัมย์นะคะแต่เดิมดั้งเดิมในการท่องเที่ยวบุรีรัมย์เวลานี้มท.บุรีรัมย์ของเรานะคะต้องบอกว่าตลาดวันนี้ต้องบอกว่าและความร้อนแรงความมีเสน่ห์
เสน่ห์ที่หาที่อื่นไม่ได้นะครับเป็นมนต์เสน่ห์เมืองบุรีรัมย์เลยก่อนที่ ไปอินโดนีเซียมา5 วันนะครับ
คิดถึงประเทศไทยเลย
อาหารมา10 เมนูเนี่ย
เคยได้ยินแต่ชื่อวันนี้มาเลย ต้องบอกว่า นั่นคือความใช่แล้วค่ะและนั่นคือความสุขที่
นะครับ
วันนี้คือคล้ายกับว่าแต่บุรีรัมย์ไม่ใช่บุรีรัมย์จะ
ครับ วัฒนธรรมที่หลากหลายมีต้นทุนที่มากกว่าคนอื่น
ต้องจาก
ครับ
ทำให้เรามีความประทับใจและด้วยความเข้าใจและด้วยความรักในตัวเองและนั่นคือการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ
เช่นเราเป็น
มากนะคะต้องใช้คำว่าทุกแพลตฟอร์ม
ครับผม
โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนั้นมีอิทธิฤทธิ์ของการดำเนินชีวิตด้วยวิถีชีวิตเรามักจะใช้คำว่าเสน่ห์ที่เรียบง่ายเพื่อทำให้เรื่องราวที่น่ายินดีนี้ต้องบอกว่าเผยแพร่ไป ในส่วนหนึ่งความหมายของ พี่น้องประชาชน
หลายท่านอยากด้านบนสันเขื่อนครับด้านบนสันเขื่อนขอเสียงหน่อยครับ
สา ใจ ซื้อหาสินค้าทั้งหลายที่เป็นสินค้าพื้นบ้านสินค้าที่ชุมชนได้มีความ
ทุกท่านครับวันนี้ ถ้าท่านจะมาชมศิลปวัฒนธรรมเห็นหลายท่านยืนชมอยู่เรียนเชิญนั่งได้เลยนะครับเก้าอี้ทุกตัวเป็นของท่านนะครับเรียน
คุณแม่น้ำพึ่งได้ไมโครโฟนแล้วใช่ไหมคะ เอาขอไมโครโฟนเอาละค่ะพบกับคุณแม่น้ำพึ่งเมืองสุรินทร์ค่ะเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ พื้นเมืองทั้ง ร่วมสมัยไปพร้อมๆกันนะคะอ้าวดวงใจ ร่วมอนุรักษ์สืบสาน และงานนี้
ตั้งแต่สมัยเล่มใหญ่อ่ะ